สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเหยื่อม้ามหมักกันนะครับ ก็ เหยื่อม้ามหมักตกปลากดครับ
เป็นเมียหนอมา
นี่ม้ามหมูนะครับ ม้ามหมู นี่เลือดหมูครับ กะทิครับ
อืม
ไข่ ก็มี ผงชูรสกับเกลือนะครับ นี่เราก็จะหั่นม้ามหมูนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะหั่นเป็นชิ้นนะครับ ตามแนวยาว แนวตัดขวางนะครับ นี่ครับก็จะได้แบบนี้ครับ ชิ้นใหญ่ๆปลากดตัวใหญ่ๆครับ นะครับ เราก็หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เอาลงกระปุกนะครับ นี่ครับกระปุกที่เราเตรียมไว้ ลงไปเลยนะครับ ตกปลากดสูตรม้ามหมักนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว เราก็ใส่ไข่ลงไปฟองนึง นี่เป็นเลือดหมูครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ พอแล้วครับ ใส่เกลือครับ เกลือประมาณช้อนหนึ่งนะครับ ผงชูรสครับนิดหน่อยเพิ่มความอร่อยให้ปลากดครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะใส่กะทิ ให้มันมันนะครับ ให้มันแตกมัน ใส่ประมาณ หนึ่งในสามกล่องนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็คนให้เข้ากันนะครับ คนนะครับ คนให้เข้ากัน โอเคนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ปิดฝาครับ เราก็ หมักทิ้งนะครับ ตากแดดไว้ก็ได้ครับ เอาไว้ที่ข้างนอกครับ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นประมาณสามวันครับ ก็เอาไปใช้ได้ ม้ามหมักครับ เดี๋ยวม้ามหมัก เดี๋ยวเราจะไปทดสอบเหยื่อให้ดูนะครับ
ไม่มีเลย